ไปกินชาบูเคยเหลือไหม
อืม ก็น้อยนะไม่ได้เยอะมาก
ไปกินบุฟเฟ่เคยเหลือไหม
นิดหน่อยนิด
อืม
เราก็สั่งมาพอดีนะ
หน่อย
ค่ะ
อ่า
ปกติแล้วนะคือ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 กินไม่ให้เหลืออ่าอยากจะกินเพิ่มทานเพิ่มก็สั่งใหม่ใช่ไหม แต่สั่งมาเยอะๆแล้วก็กลายเป็นประเด็นครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีประเด็นหนึ่งในโลกออนไลน์ที่สุดท้ายแล้วตอนนี้เจ้าของร้านชาบูในจังหวัดนครปฐมครับแจ้งความดำเนินคดีกับลูกค้า ลูกค้าไปโพสต์ข้อความในออนไลน์ตำหนิร้านครับหลังจากที่ทางร้านเนี่ยปรับหลังจากอาหารเหลือ หนึ่งพัน บาทครับ เรื่องนี้ครับต้องเล่าอ่าต้องเล่าแบบเริ่มต้นนะฮะก็คือเริ่มต้นจากลูกค้าก่อนเลย
ค่ะ อืม
ลูกค้าสาวรายหนึ่งครับโพสต์บิลค่าอาหารอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อครู่นะครับแล้วก็โพสต์ภาพตำหนิร้านชาบูร้านหนึ่งเรื่องการปรับค่าอาหารที่กินเหลือโอ้โหปรับแพงจังเลย หนึ่งพัน บาท
อืม
ไปโพสต์ลงในกลุ่มซื้อขายอาหารของกินนครปฐม โดยมีเนื้อหาอย่างนี้สรุปว่าไปกินชาบูร้านนี้เป็นครั้งแรก ทานอาหารเหลือในคอนโดหรือว่าถาดอาหารนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องปกติที่ต้องโดนปรับอันนี้ทราบดีเขาว่าอย่างนั้น
ค่ะ
อืม
ปรับเนี่ยขีดละห้าสิบบาทแต่ว่าที่แปลกใจคือทางร้านเนี่ยตักเศษอาหารในหม้อและในถ้วยไปชั่งด้วย
อืม
ไม่ใช่แค่ของที่เหลือ
ค่ะ
ของที่อยู่ในหม้อ
ที่ต้มแล้ว
ที่ต้มแล้วของที่อยู่ในถ้วย เอาไปชั่งด้วย และที่ออกมาโพสต์ครั้งนี้เธอบอกว่ายอมรับว่ากินไม่หมดและยอมรับว่าต้องโดนปรับแต่ว่าที่โพสต์เนี่ยเพราะคิดว่าโอ้โหค่าปรับกับจำนวนอาหารที่ปรับเนี่ยมันไม่สมดุลกันนะ
อืม
อืม มันแพง
อาหารเท่านี้แต่ปรับตั้ง หนึ่งพัน บาทแต่ปรากฏว่าต่อมาลูกค้าก็ลบโพสต์ไปนะครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทีนี้พอโพสต์แบบนี้ออกมาก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ความคิดความเห็นกว้างขวางครับล่าสุดทางร้าน เจ้าของร้านชาบูก็โพสต์ชี้แจงบ้าง
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีคลิปด้วยครับ
อืม
ซึ่งในคลิปเนี่ยนะครับก็จะเห็นเป็นถาดอาหารหรือว่าคอนโดฮะ วางเรียงกันรวมแล้วเนี่ยกว่ายี่สิบถาดที่ลูกค้ากินเหลือเอาไว้
โอ้
โดยเขาบอกว่าทางร้านบอกนะ
ค่ะ
นี่ฮะนี่ฮะ
ภาพนี้เลย
คือทางร้านบอกว่าลูกค้าเนี่ยสั่งมาทั้งหมดฮะ
อ๋อ
ค่ะ
ฮะ
ห้าสิบถาด ทานไปสามสิบถาดแล้วที่เหลืออยู่ก็คือยี่สิบถาด
อืม
ซึ่งทีนี้ทางกฎของร้านเนี่ยพนักงานจะแจ้งทุกครั้งก่อนรับประทานอาหารว่าสามารถสั่งได้ตลอดไม่อั้นแต่ถ้าทานไม่หมดเนี่ยขอปรับนะ
อืม
ขีดละห้าสิบบาท
ค่ะ
ครับ
คือเป็นกฎแล้วแจ้งแล้ว
อืม
ของที่ชั่งจะชั่งแต่เนื้อเนื้อไม่มีน้ำไม่มีผัก แล้วทางร้านบอกว่าของในหม้อที่บอกว่าชั่งของในหม้อเนี่ย ของในหม้อเนี่ย มีอยู่ประมาณสักสามขีด
ครับ
อืม
แล้วเนื้อล้วนๆไม่มีเศษหมูเลยครับ
ค่ะ ไม่มีเศษหมูด้วยนะ ค่ะ
คือไม่ใช่
หนักสามขีด
ไม่ใช่ว่ากินแล้วมันเศษตกไม่ใช่นะเอาเป็นชิ้นๆนะ
อืม เอาไปแอบหรือเปล่า
อ่าถูกต้องหลายคนก็
ถูกไหม
เป็นทริคเป็นทริคเวลาทาน
เอาไป คือจริงๆแช่ลงไปแล้วแล้วอิ่มแล้วอะไม่กินแล้วอันนั้น
อืม ค่ะ
อืม
เอามาชั่งแบบเป็นชิ้นๆสามขีด
สามขีดฮะ
เยอะนะคะเยอะนะ
หนักสามขีดแล้วบอกเนื้อล้วนครับไม่มีเศษเลยครับแล้วส่วนที่เหลือในคอนโดมีประมาณหนึ่งกิโลกับอีกเจ็ดขีดเท่ากับว่ารวมๆแล้วเนี่ยสองกิโล
ค่ะ
อืม
ทางร้านบอกว่าขอให้เข้าใจด้วยว่าทุกอย่างของร้านมันคือต้นทุนครับทุกวันนี้แล้วกฎที่ร้านก็เขียนเอาไว้ชัดเจนว่าถ้าอาหารมาเสิร์ฟแล้วเอ้าเราไม่ได้สั่งส่งมาผิดเสิร์ฟมาผิด
อืม
แจ้งเขาได้คืนเขาได้ภายในห้านาที
ค่ะ
เขามีเวลากำกับเขามีกฎเกณฑ์เขียนเอาไว้ชัดเจนเขาว่าอย่างนี้ฮะ
อืม
ครับ
แล้วทางร้านเองตอนนี้ไปแจ้งความเพื่อเอาผิดกับลูกค้ารายนี้แล้วนะครับในฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
อ่า
ที่สถานีตำรวจที่สภ.เมืองนครปฐมแล้วนะครับ
อืมแบบนี้ก็ทำให้ร้านเสียหายนะคะ
อ่ะ
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็ออนไลน์เลยค่ะ
อืม
ทาง Facebook MONO News นะคะ
ลองแสดงความเห็นกันมา
ด้านหนึ่งก็บอกว่าไอ้ที่มันเป็นคอนโดที่มันยังไม่ได้กินเนี่ยคืนไม่ได้เหรอ
ตรงนั้นไม่ต้องชั่งได้ไหม
อืม
เออเพราะไอ้นั่นโลโลเจ็ดนะ
เพราะว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้แตะ
ค่ะ
เออ
โลกับอีกเจ็ดขีดเนี่ยไอ้ที่อยู่ในหม้อโอเคเสียค่าตรงนี้ได้ไหมสามขีดก็ร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
อืม
หลายคนก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน
อืม
ครับ
แต่เขาบอกว่าไอ้ที่มันเป็นคอนโดเนี่ยเป็นคอนโดเนี่ย
อืม
มันก็เริ่มเสียหายแล้วนะเพราะ
มัน
อืม
ออกมาอยู่นอกตู้ฟรีซเนี่ย
นานแล้วไง ใช่
อืม
แล้วคนอื่นจะเอาไปกินได้ยังไงบ้างถูกไหมอ่า
ครับ